วิดีโอตอนที่แล้วเรา recap ประวัติและก็ระบบการเล่นของ Gunbound ไปแล้วนะครับ วิดีโอนี้ The Moof ก็ขออนุญาตต่อยอดด้วยข้อมูลรถถังให้คุณผู้ชม ซึ่งผมเลือกมาทั้งหมด 5 แบบตามนี้ครับ Grub จัดเป็น light tank ที่มีลักษณะโดดเด่น คือรูปลักษณ์ภายนอกที่เหมือนกับหนอน ลำตัวเปล่งแสงอยู่ตลอดเวลา สะท้อนถึงการสะสมพลังงานไฟฟ้าไว้ในอวัยวะภายใน ส่วนอาวุธของ Grub จะมีลักษณะเป็นกระสุนไฟฟ้าที่ห่อหุ้มด้วยเยื่อบางคล้ายลูกปัด ในฐานะที่เป็นรถถังหนอนผีเสื้อ Caterpillar Mobile Grub มีอาวุธหลัก 3 แบบนะครับ ได้แก่อาวุธที่ 1 จะเป็นการยิงกระสุนลูกปัดธรรมดาเพียง 1 ลูก ส่วนอาวุธที่ 2 ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจะเป็นการยิงกระสุนลูกปัดถึง 4 ลูกพร้อมกัน กระสุนเหล่านี้จะไม่ระเบิดทันทีนะครับเมื่อสัมผัสกับพื้น แต่ว่าจะระเบิดหลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่งหรือเมื่อกระทบกับรถถังศัตรู กระสุนสามารถกลิ้งไปตามทางลาดเอียงของภูมิประเทศได้ ดังนั้นถ้าศัตรูอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแอ่ง กระสุนจะกลิ้งไปหาศัตรูและระเบิด แม้ว่าเราจะยิงไม่ได้แม่นยำมากนักก็ตามสำหรับอาวุธ SS เมื่อกระสุนสัมผัสกับพื้นดิน มันจะสร้างความเสียหายต่อรถถังที่อยู่ใกล้เคียงเป็นระยะเวลาหนึ่งครับ กระสุนจะกลิ้งลงเนินและสร้างความเสียหายได้มากเป็นพิเศษหากใช้กับศัตรูที่ติดอยู่ในหลุม แต่ข้อจำกัดของกระสุนอันนี้ก็คือมันจะไม่มีผลทำลายภูมิประเทศเลย Grub จึงเป็นรถถังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการวางกลยุทธ์และก็ใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศในการต่อสู้ บิ๊กฟุตจอมทำลายล้างแห่งสนามรบ บิ๊กฟุตเป็นรถถังที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธสำหรับยิงหัวรบหลายลูกได้อย่างต่อเนื่องครับ พร้อมกับการปรับความร้อนของฐานยิงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ทำให้มันเป็นหนึ่งในรถถังที่มีพลังทำลายล้างสูง บิ๊กฟุตมีความสามารถในการยิงหัวรบหลายลูกพร้อมกัน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้บิ๊กฟุตแตกต่างก็คือกระสุนมีความหนาแน่นสูง แล้วก็มีพลังทำลายล้างภูมิประเทศที่ยอดเยี่ยม ทำให้ง่ายต่อการบันจี้ หรือก็คือการทำลายพื้นให้ศัตรูตกเหวอาวุธทั้ง 3 แบบของ Bigfoot จะประกอบด้วยอาวุธที่ 1 การยิงกระสุน 4 ลูกติดต่อกัน แม้จะสร้างความเสียหายได้ดีนะครับ แต่ว่าจุดเด่นที่แท้จริงก็คือพลังทำลายภูมิประเทศที่สูงมาก หากเจอพื้นที่บางๆ แค่โดนโจมตีครั้งเดียวก็สามารถกำจัดเป้าหมายได้เลย อีกทั้งอาวุธนี้ยังสามารถใช้ขุดเจาะภูมิประเทศที่หนาๆได้อีกด้วย อาวุธที่ 2 การยิงกระสุนขนาดเล็ก 6 ลูก ส่วนใหญ่มักจะใช้เพื่อยิงศัตรูที่เกาะอยู่บนพื้นที่เล็กๆให้ร่วงหล่น และหากยิงโดนศัตรูในระยะประชิดโดยตรง ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้ดีครับส่วนอาวุธ SS จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของอาวุธที่ 1 โดยจะเป็นการยิงหัวรบแบบเดียวกับอาวุธที่ 1-8 ลูกติดต่อกัน พลังทำลายล้างรุนแรงมากพอที่จะสังหารศัตรูได้ในทันที ข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Bigfoot ก็คือแม้จะมีรูปลักษณ์ที่ดูเหมือนจะสามารถบุกตะลุยไปได้ทุกสภาพพื้นที่ แต่ว่า Bigfoot กลับมีมุมปีนไต่ที่ไม่ค่อยดีนัก และมีมุมยิงที่แคบ ทำให้เมื่อตกลงไปในหลุมหรือว่าติดอยู่ในภูมิประเทศที่อับมุม มันมักจะกลายเป็นเป้านิ่งในทันที นอกจากนั้นในท่าทาง Standby Motion ผู้พัฒนาจะมีแอนิเมชันที่น่าสนใจก็คือฝาครอบฐานยิงจะเปิดออก แล้วก็มีหัวรบไหลลงมา เป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการทำลายล้างอยู่เสมอ JD ผู้ควบคุมสนามรบด้วยพลังงานไฟฟ้า JD เป็นรถถังที่ต่อยอดมาจากการพัฒนา Lightning หรือว่ารถถังสายฟ้า ซึ่ง JD จะใช้อาวุธไฟฟ้าเป็นหลักครับ แต่ว่าแตกต่างจาก Lightning ตรงที่กระสุนของมันจะระเบิดโดยตรงเมื่อกระทบเป้าหมายทำให้ไม่ได้รับผลกระทบจากภูมิประเทศ อาวุธที่ 1 ของ JD จะเป็นการยิงกระสุนที่สร้างความเสียหายจากไฟฟ้าช็อตคล้ายกับ Lightning อาวุธที่ 2 มีคุณสมบัติพิเศษในการดึงดูดรถถังที่อยู่รอบๆให้เข้ามายังจุดที่กระสุนตก ส่วนอาวุธ SS มีคุณสมบัติตรงกันข้ามกับอาวุธที่2นะครับ โดยจะเป็นการผลักรถถังณจุดที่กระสุนตกให้ออกไปด้านนอกพร้อมกับสร้างความเสียหาย ฉะนั้นกลยุทธ์หลักของ JD คือการใช้อาวุธที่ 2 และอาวุธ SS เพื่อทำบันจี้หรือว่าการผลักและดึงศัตรูให้ตกจากแผนที่นั่นเอง นอกจากนั้นในการต่อสู้แบบทีมนะครับ JD จะสามารถใช้ความสามารถในการดึงศัตรูตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปให้มารวมกันในจุดเดียว เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมที่มีพลังโจมตีสูงสามารถกำจัดศัตรูทั้งหมดได้ในคราวเดียวได้ด้วย ยังไงก็ตามนะครับ ข้อเสียสำคัญของ JD ก็คือมันมีพลังชีวิตและก็พลังป้องกันที่ค่อนข้างต่ำ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการปะทะแบบซึ่งๆหน้า Lightning อสนีบาตแห่งสนามรบ Lightning คือรถถังที่ใช้สายฟ้าเป็นอาวุธหลักครับ การโจมตีด้วยสายฟ้าจะฟาดลงมาจากท้องฟ้าโดยตรง ดังนั้นหากมีหลังคาหรือว่าภูมิประเทศอยู่เหนือจุดที่เล็ง กระสุนจะโจมตีโดนสิ่งกีดขวางเหล่านั้นก่อนแทนที่จะลงไปยังเป้าหมาย นอกจากนี้รถถังที่อยู่รอบๆจุดที่ฟ้าผ่าจะถูกไฟฟ้าช็อต และก็ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย อาวุธที่ 1 จะเป็นการสร้างสายฟ้าฟาดลงมาเป็นเส้นตรงในแนวดิ่งครับ ส่วนอาวุธที่ 2 คือการโจมตีด้วยการทำให้เกิดสายฟ้าฟาดลงมาเป็นรูปตัว V และอาวุธ SS จะทำการโจมตีด้วยสายฟ้าใส่รถถังทุกคันที่อยู่ในขอบเขตของวงเวทมนต์รอบจุดที่เล็ง Lightning นั้นถือว่าเป็นรถถังที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดในบรรดารถถังประเภทชิลทั้งหมด แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ มันก็มีความคล่องตัวต่ำที่สุดด้วย Lightning จะแสดงอานุภาพการทำลายล้างที่ยอดเยี่ยมออกมาเมื่อต้องต่อกรกับรถถังประเภท Mechanical ซึ่งแพ้ทางต่อการโจมตีด้วยไฟฟ้าโดยเฉพาะ ไอซ์แมมมอธแห่งสมรภูมิน้ำแข็ง ไอซ์เป็นรถถังแมมมอธเพียงหนึ่งเดียวที่มีตำแหน่งการยิงของอาวุธที่ 1 และอาวุธที่ 2 แตกต่างกัน อาวุธที่ 1 ของไอซ์จะเป็นการยิงก้อนน้ำแข็งออกจากปืนใหญ่ที่ตั้งอยู่บนหลัง ส่วนอาวุธที่2ไอซ์จะทำการยิงเกล็ดหิมะออกจากจมูก ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในการลดพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ไปพร้อมกัน และอาวุธ SS คือ missile รูปเกล็ดหิมะที่สร้างความเสียหายได้ไม่รุนแรง แต่จะมีระยะโจมตีที่กว้างมาก และก็มีผลในการลดพลังป้องกันของศัตรูเช่นเดียวกับอาวุธที่2ไอซ์เป็นรถถังที่มีความสมดุลทั้งพลังป้องกันและพลังโจมตีครับและความสามารถในการลดพลังป้องกันของศัตรูก็มีประโยชน์อย่างมาก ทำให้รถถังชนิดนี้เป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยม ใช้ได้ดีในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบเดี่ยวหรือว่าแบบทีม และก็มีประสิทธิภาพทั้งในการต่อสู้ระยะสั้นและก็ในเกมยาว เอาละครับ Gunbound ยังมีรถถังอีกหลายแบบให้ผู้เล่นได้เลือกใช้งานนะ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมี character และก็คุณสมบัติเฉพาะตัว ทีนี้สำหรับคุณผู้ชมที่คิดถึง Gunbound ยุคคลาสสิก ย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ตัวเกมกลับมาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งเป็นการเปิดแบบเซิร์ฟเวอร์เดียวทั่วโลกสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็ลาตินอเมริกา นั่นทำให้ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เยอะมากพร้อมเล่นตลอดเวลา ในขณะที่ระบบเกมก็มีความเสถียรและก็มีประสิทธิภาพโดยรวมที่ดีขึ้น อีกทั้งตัวเกมยังมีกิจกรรม Special Event พิเศษออกมาเรื่อยๆ เพื่อแจกรางวัลให้กับผู้เล่น อย่างล่าสุดก็จะมีกิจกรรมบททดสอบที่ให้ผู้เล่นทำตามเงื่อนไขของเกมนะครับ ถ้าทำสำเร็จทางผู้ให้บริการเขาก็จะมีเงินในเกมให้เราไปซื้อ skin อวตารสวยๆ ยกตัวอย่างในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 22 กรกฎาคมก็จะเป็นอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Chilling at the Battleground บททดสอบก็เช่นยิง Back Shot ให้ครบ 20 ครั้งก็จะได้เงินรางวัล 2,000 โกล ยิง High Angle Shot ครบ 15 ครั้งจะได้เงินรางวัล 3,000 โกลครับ หรือ Challenge ที่ให้เรายิงผ่านทอร์นาโดไปโดนศัตรูครบ 15 ครั้งก็จะได้แบนเนอร์ไอศครีม หรือว่าจะเป็นกิจกรรม Jewel Fortune Box แล้วก็ Jewel Point Shop ซึ่งเป็นช่องทางหลักในการครอบครอง Rare Avatar ผ่านกลไกของ Gunbound Key ที่สามารถซื้อได้จาก Avatar Shop คุณผู้ชมที่เป็นแฟนเกมนี้และเป็นสายสะสมอวตารที่หลากหลาย ก็สามารถติดตามกิจกรรมพิเศษใหม่ๆของทางเกมได้ทาง Official Website ของ Gunbound นะครับรายละเอียดต่างๆ ผมจะแปะเอาไว้ให้ใน description นะ เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไป คุณผู้ชมที่เป็นแฟนเกม Gunbound ชอบเล่นรถถังแบบไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ